สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องราวความเชื่อเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับฟุตบอล collab กับสัตว์โลกมาเล่าให้ฟังกัน เข้าเรื่องกันเลยนะเพื่อนๆได้ดูไฮไลท์ลาซิโอที่แข่งกับโรม่าเมื่อคืนไหมหากได้ดูผมคิดว่าเพื่อนๆคงได้เห็นนกอินทรีตัวนี้ครับ ตอนจบของไฮไลท์มันโคตรเท่จริงๆ หลังได้ดูไฮไลท์จบผมเกิดความสงสัยทันทีครับว่านกอินทรีตัวนี้มันโผล่ในสนามได้ยังไงก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะว่าผมหาข้อมูลมาได้คร่าวๆแต่ก็จะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายครับ นกอินทรีที่เพื่อนๆเห็นนางชื่อโอลิมเปียครับนางเป็นนกอินทรีเพศเมียที่อยู่ควบคู่กับสโมสรมายาวนานกว่าสิบปีเรียกได้ว่าเป็นมาสคอตประจำสโมสรก็ว่าได้ ทุกครั้งที่ลาซิโอลงแข่งในบ้านแฟนบอลมักจะเห็นทีมงานพาโอลิมเปียเข้ามาชมเกมด้วยครับ บางครั้งก็ปล่อยให้บินไปมาบนท้องฟ้าท่ามกลางเสียงเชียร์ฟอร์ซ่าลาซิโอจากแฟนบอล และบางครั้งก็ลงมาแสดงความยินดีเมื่อทีมคว้าชัยชนะหรือคว้าแชมป์ได้เหมือนเกมเมื่อคืนครับที่ลาซิโอเอาชนะโรม่าสามต่อสอง ตอนจบเกมโอลิมเปียได้ร่วมฉลองกับแฟนบอลและนักบอลด้วย ย้อนกลับไปยี่สิบสองกันยาปีสองพันสิบกันครับวันนั้นลาซิโอเสมอกับเอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเป็นวันแรกที่ลาซิโอเปิดตัวโอลิมเปียครับหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้นางกลายเป็นที่รักของแฟนบอลอินทรีฟ้าขาวเอาจริงก็เกินทศวรรษเข้าไปแล้วครับที่นางอยู่กับสโมสร เพื่อนๆลองสังเกตโลโก้ของลาซิโอจะมีนกอินทรีเกาะอยู่ด้านบนทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีที่มาครับพวกเขานำเอานกอินทรีซึ่งเป็นสัตว์คู่กายของเทพเจ้าซูสเทพเจ้าสายฟ้าที่พวกเขานับถือมาเป็นส่วนหนึ่งของโลโก้ก็เพราะต้องการเสริมโชคและความแข็งแกร่งของสโมสรโอลิมเปียจึงเหมาะที่จะเป็นมาสคอตนำโชคของลาซิโอครับ ผมเชื่อนะว่าหลายคนสงสัยว่านกอินทรีเป็นสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณของมันมันจะอยู่ในสนามที่มีเสียงเชียร์จากแฟนบอลราว เจ็ดหมื่น คนได้ยังไง ผมบอกเลยครับโอลิมเปียนางได้รับการฝึกฝนในสนามแบบนี้ตั้งแต่อายุห้าขวบแล้วเพราะฉะนั้นเสียงเชียร์ดังแค่ไหนก็ไม่หวั่น แต่มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ทีมดูแลแอบห่วงนั่นคือกลัวว่าโอลิมเปียจะโดนทำร้ายครับพวกเขาจึงดูแลโอลิมเปียอย่างดี โดยเฉพาะเกมเมื่อคืนซึ่งเป็นเกมดาร์บี้แห่งกรุงโรมลาซิโอที่เจอกับทีมคู่อริ พวกเขาจะให้โอลิมเปียออกมาก็ต่อเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยและควบคุมได้เท่านั้น สิบปีกว่าเข้าไปแล้วครับที่เจ้าโอลิมเปียโบยบินอยู่เหนือสนามสตาดิโอ ทุกครั้งที่อินทรีฟ้าขาวแข่งในบ้านโอลิมเปียจะเป็นตัวแทนถึงความแข็งแกร่งและความสง่างามของสโมสรครับ เอาจริงนางเป็นที่รักของแฟนบอลไปแล้วพอแข่งในบ้านทีไรก็ต้องได้เห็นหน้าค่าตานางบ้างไม่มากก็น้อย มาสคอตนำโชคของลาซิโอมันช่างเท่เกินเบอร์กว่าทีมอื่นจริงๆครับ